สวัสดีครับผมชื่อปีเตอร์คอปไดเรนดัลครับรับบทเป็นคุณเจิดนะครับหรืออาเจิดนั่นเอง
Yeah, what are you gonna try when we get high? Bang bang, take it to the next level. Call on lady, call on lady. มันจะไปได้ไกลแค่ไหนกัน Yo.
character ของอาเจิดนี่ก็จะเป็นผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ นิ่งๆหน่อยกลับมาจากกรุงเทพนะครับมาอยู่ที่นครศรีธรรมราชเพื่อ ดูแลธุรกิจของครอบครัวเป็นสปอนเซอร์ทีมฟุตบอลซึ่งเอาหลานตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในทีมแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความฝันของอาเจิดที่ว่าอยากจะเป็นนักบอลอาชีพทีนี้เนี่ยก็เลยยัดเยียดความฝันเนี่ยไปให้หลานเพราะตัวเองเนี่ยไปไม่ถึง มันก็จะเป็น relationship ของอาหลานที่จริงๆแล้วใกล้ชิดกันมากสนิทกันมากๆรักกันมากๆเพราะมีกันอยู่แค่2คนทีนี้ในทีมบอลเนี่ยก็จะมีการ recruit โค้ชเข้ามาใหม่ก็คือโค้ชเจนน่าพอเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะเกิดความวุ่นวาย เพราะว่าโค้ชเจนน่าเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเหมือนเขาต้องการที่จะครองอาเจิดให้ได้ ซึ่งหลานเนี่ยก็กัน
ขอโทษนะคะ คุณเจิดใช่ไหมคะ
พอเรื่องมันไปไปมาๆเนี่ยกลายเป็นว่า หลานหลงรักโค้ชเจน่าเองและโค้ชเจน่าก็เริ่มมีใจให้กับหลานมาอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นรักสามเศร้า อันที่ต้องเตรียมก็คือในเรื่องของ <laughs> อันที่ต้องเตรียมก็คือในเรื่องของ relationship ที่มันจะเกิดขึ้นระหว่างอาหลานแล้วก็นางเอกมันจะเป็นความรู้สึกที่แปลกมากเพราะว่าเป็นอากับหลานเนี่ยครับที่หลงรักผู้หญิงคนเดียวกันอย่างเงี้ยครับตรงนี้แหละครับที่มันจะต้องสื่อให้ชัดเจนให้ได้ว่าความรู้สึกความยาก ที่จะจัดการกับความรู้สึกตรงนี้ครับ คุณเจน่าผมขอโทษ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ฉันเข้าใจผิดไปหลายเรื่องเลย
อย่าเพิ่งจีบกันครับ รีบไปกันเถอะ
คือต้องบอกว่าเรื่องนี้ประทับใจมากจริงครับร้อนทุกฉากเลย <laughs> ร้อนตับแตกมากเราไปถ่ายกันถึงตะลุมพุกจริงๆนะครับซึ่ง ริมทะเลเนี่ยร้อนมากจริงๆฉากส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ถ่ายเป็น outdoor อย่างเงี้ยครับริมสนามฟุตบอลความร้อนเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคเพราะว่าร้อนไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะเริ่มตื้อสมองไม่ทำงานมีปัญหาเรื่องแบบว่าเปลี่ยนสีกันด้วยนะครับเด็กๆนี่โอ้โหของผมยังโชคดีนะ <laughs> ยังมีแบบได้เข้าหลบร่มบ้างเด็กๆที่วิ่งเตะบอลกันตลอดเนี่ยเปลี่ยนสีกันทุกคนเลย <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวเขาเมาส์คืน <laughs> รัศมีแข คงไม่ต้องเมาส์เนาะทุกคนก็รู้อยู่เนาะ <laughs> เขาเป็นยังไงเขาเป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> พลิกทั้งในจอและนอกจอเนี่ยครับ
สองกล้อง
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนั่นคือ character ของเขาเลยน่ารักมากๆจริงๆ เป็นคนที่น่าเอ็นดูมาก แต่จะไม่เมาส์แขคือเมาส์ไปแล้วใช่ไหมเนี่ย คือนอกจากรัศมีแขนะครับก็คือวาวาน่ารักอยู่แล้วนะครับเป็นคนที่ตั้งใจขยันทำงานมากจำบทเก่งมากโดยที่บทเนี่ยเขาไม่ถือเข้าฉากครับเขาก็จำได้หมดอย่างเงี้ยความจำดีมากจริงๆทำให้ทำงานง่ายมาก เพิร์ธก็จะเพิ่งมาเจอกันเรื่องนี้ครับไม่เคยเจอมาก่อนเพิร์ธนี่ก็จะมีความตั้งใจมากเหมือนกัน จนบางทีผมรู้สึกว่าตั้งใจเกินไปอย่างเงี้ยผมก็จะแกล้งอะไรเงี้ยแกล้งเสร็จปุ๊บเขากำลังซีรีส์ก็จะหลุดขำออกมา <laughs> เด็กๆนี่ก็พีคครับ คือในฉากนี่ยังผมว่ายังดูนิ่งๆนะนอกฉากนี่เจียวจ้าวกันมากเลย มุกนี่คือมาไม่อั้นนะครับแล้วสู้กันครับสู้แดดมากจริงๆเป็นบรรยากาศการถ่ายทำที่ค่อนข้างสนุกสนานมากจริงๆสำหรับเรื่อง My Coach นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งตะลุมรักตะลุมบอลนะครับเป็นผลงานที่ภูมิใจนำเสนอมากนะครับสนุกสนานครับ ผู้กำกับก็เก่งนะครับจะเต็มไปด้วยโมเมนต์น่ารักน่ารักแล้วก็ความเข้มข้น อย่างไม่อั้นนะครับสามารถติดตามได้ทางช่องทางวิวนะครับผมห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เฮ้ <laughs>
ก็เพราะเธอที่ทำไปก็เพราะเธอที่ทำไปก็รักเธอ